สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ เป็น GPX นะครับ Legend 250 Twin นะครับผมคันนี้ แต่งจัดทรงมาสวยๆนะฮะ ของแต่งนะครับคร่าวๆนะฮะ จะมีท่อนะครับ เป็นท่อคู่นะครับ อันนี้นะ ออกสองฝั่งเลยนะครับ ดูนะ นี่ ท่อออกสองเสียงกระหึ่มเลยนะครับ เสียงลั่นสองสูบนะฮะ โช้คของ YSS นะครับ โช้คเดิม ยางหน้าหลังดอกเต็มนะฮะ เบาะเดิมนะครับ ไฟท้ายเดิม ชุดสีเดิมสวยนะครับ อาจจะมีรอยขีดข่วนบ้างตามการใช้งานเล็กน้อยนะฮะ โดยรวมยังใหม่ๆอยู่เลยคันนี้ เลขไมล์ยังน้อยๆนะครับ ดูเครื่องยนต์นะครับ สวยใสสะอาดมาก ทางร้านเราตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วนะฮะ ดูเลยนะครับ ข้างหน้ามีไฟหน้าแต่งนะฮะ LED นะ สวยนะครับ มีลูกแก้ว 8 ลูกนะครับ แล้วก็จับใส่แฮนด์บาร์ แฮนด์บาร์ต่ำบวกกระจกปลายแฮนด์นะฮะ กุญแจ2ดอกครบคันนี้ คันนี้เลขไมล์วิ่งมา 8,004 โลนะฮะ ไมล์แท้นะครับผมเสียงลั่นๆเลยนะครับผม ใครหาอยู่นี่บอกเลยว่าคันนี้สุดจริงนะครับ เลขไมล์แค่ 8,000 โลนะ แถมของแต่งให้อีก ฝั่งนี้จะมีตรงโลโก้จะมีรอยถลอกนิดนึงนะครับผม ตำหนินะครับ โดยรวมสวยใสสะอาดมากคันนี้นะครับผมเปิดขายนะครับ ราคาเงินสดนะฮะ เอาไปที่ 41,900 บาทนะครับ มีพร้อมเล่มเอกสารครบเลย ใครสนใจนะครับ ก็ติดต่อแอดไลน์เบอร์โทรด้านบนนะครับ มาได้เลยครับ